สวัสดีครับผมคือน้องเมฆเมษาครับวันนี้ผมจะแต่งหน้าให้คุณแม่น้อย
โอ้ย เอาไปเห็นมา คุณแม่นกน้อยอุไรพรค่ะคุณแม่จะเปลี่ยนช่างคนใหม่นะคะนี่น้องเมธเมษาคนสิเป็นช่างแต่งหน้าให้คุณแม่ค่ะอย่าลืมกดติดตามบ้านนกน้อย
ไม่ ครับ
Official นะคะ
คร
กดหัลายๆแชร์เยอะๆค่ะ
บ ขอแชร์ให้ถึง100 คนเลยนะคะ
โอ้ย1 ล้านคนค่ะ
ต้องเป็นแสนคนเลยครับ
<laughs> โอเค
พัน
ถ้าให้ดีเป็นน้องวุ่น นั่นเพชรว่าไอ้แต่งหน้าเดี๋ยวคุณจะแต่งที่สองบัดนี้
นี่
ค่ะ
ลำดับที่สองครับ
ค่ะสร้างแต่งหน้าคุณแม่นกน้อยนะคะตกงานไปเลยค่ะ
ทาแป้ง ทา แป้งสีชมพู
อันนี้ปัดแก้มค่ะ ปัดแก้มค่ะ
เว้ยเว้ยเว้ย
รอเขียนคิวอยู่ใส่คะ เอาเฮ็ดอีหยังต่อค่ะอุ้ยนี่กระเป๋าแต่งหน้าคุณเมธเมษาค่ะกระเป๋าแต่งหน้ามีภาพด้วยค่ะ มีแนวให้ทาแป้งด้วยล่ะคะป้าดกระเป๋าแต่งหน้าน้องเมธอ่ะ
ไม่ได้
เครื่องสำอางเยอะกว่าของพี่เออีก บัดนี้ละบัดพี่เอที่ตกงานค่ะ อันนี้ปัดเก ทาแป้งค่ะตกแป้งนะคะตกแป้งนะคะใช้แป้งค่ะ รอเขียนคิวอยู่ใส่ค่ะ
เพื่อนเริ่มเลย
รอเขียนคิวอยู่ใส่ค่ะ
แล้วผมจะ
ขอท่าลิปสติกกับบอกค่ะ
ไปเลย
เอ๊ะ สวยแล้วยังสวยแล้วบอกคะ สวยแล้วยังคะกดติดตามแชร์เยอะๆนะคะสวยแล้วบ่ เอาให้สร้างแต่งหน้าตกงานไปเลยค่ะอันนี้จิตอาสาบริจ้างนี่บริจ้าง บริเสียค่าจ้างน้องเมธเมษาค่ะ
ครับลงไปได้
แต่งหน้าให้คุณแม่นกน้อยอุไรพร
เอานี้เขียน
โอ้อันนี้เขียนคิ้วสิเขียนคิ้วบอกค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือสร้างแต่งหน้าคนนี้ปัดแก้มก่อน แล้วก็ทาแป้ง แล้วก็ทาปาก ขั้นตอนต่อไปค่ะเขียนคิ้ว
ไม่ต้อง
เขียนคิ้วเขียนคิ้วอ่ะ ขั้นตอนต่อไปคือเขียนคิ้วนะคะทาปากก่อนแล้วก็ปัดแก้มก่อน
เย
แล้วก็
้
เขียนคิ้วค่ะ ขั้นตอนนี้ เขียนคิ้วนะคะ เขียนคิ้วโอ้ยตกงานบัดนี้ละบัดนี้พี่เอเจ้าระวังไว้โลด สร้างแต่งหน้าผู้ใดคิดว่าสิมาสมัครแต่งหน้าให้คุณแม่นกน้อย ผู้ใดคิดว่าสิมาสมัครเป็นช่างแต่งหน้าแม่นกน้อยต้อง
หากินก็บ่
พิจารณาสักวันเด้อค่ะ
จังแม่นทุกข์เป็นยากหลดมีแต่หนี้แต่สิน ลูกหลานกลับบ้านคืนมา คือสิสุข
ใจเย็นๆใจเย็นๆเรียงมื้อนี้เป็นวันนี้วันพระเราต้องมีสติมีสมาธิ มากที่สุดบ่ให้สูนบ่ให้โมโห
แห่งทุกข์แห่งมวล
มื้อนี้เป็นมื้อชิวๆเป็นวันพระวันเข้าพรรษามื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษา จ้ะเป็นมื้อที่ใจดีที่สุดเณรน้อยแก้วปัญญา ขั้นตอนนี้เขียนคิ้ว สวยบ่สร้างคือบ่เว้าหยังในสร้าง
ก็มันสวย
ก็สวยแล้วเฮ็ดหยังอีกบ่เนี่ย โอ้มีพร้อมสิบ่เนี่ย
มาฟังฟ้าห้องมวน ถึงเป็นหนี้ละแต่ก็มีสิทธิ์มวน
เจ้าปฏิบัติ
สวยแล้วยังสวยแล้วยัง
ต่อไปเอาอะไร
สวยแล้วยัง
แห่งมวล แห่งทุกข์แห่ง
เออมาม่าสิปัดขนตาอันนี้แนวปัดขนตานะคะแนวปัดขนตา ปัดขนตาให้มาม่า
ผมต่อให้อย่างนั้น
ปัดขนตา
ยังไม่ตาเลยนะ
ปัดคิ้วก็ได้ปัดคิ้วด้วย ปัดคิ้วแนวปัดคิ้วแล้วก็แนวปัดขนตา
ไหน
โอ้ยเจ้าพาสิจ้างไม่ยินโนคนนอกบ้านนี่สร้างแต่งหน้าสวยบ่สวยเลยยังคะ <laughs> สวยเลยยังแบบว่าภูมิใจมากแล้วบ้านนี่ส่องกระจกหูแล้วว่าต้องสวยค่ะ ยังอีกคะ
เยี่ยมน้องนี่
เฮ็ดอียังอีกบ่เนี่ย
เยี่ยมน้องนี่
โอ้ยอันนี้บ่ได้ดอกค่ะปัดคิ้วไปแล้วค่ะปัดคิ้วไปแล้ว ปัดคิ้วไปแล้วผู้ซอยอย่ากวนอย่ากวนผู้ซอยหลายแห้งผู้ซอยหลายแห้งแล้วละยังเนี่ยปัดแก้มอีกบ่ แล้วละแม่นบ่ เสร็จแล้วยังคะสวยแล้วใช่ไหม เอายังอีกค่ะ
ต่อไป
ต่อไปคือยังคะ เอออีกอย่างเอามาต่อไปคือ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะเราจะปัดแก้มแล้วนะคะ
แล้วก็ตา
ค่ะ ปัดแก้มแล้วนะคะปัดแก้มแล้ว ค่ะ
เดือน
ผสม
สามคอยลมว้อยพัด
เตรียมส่งงานได้เลยสร้างแต่งหน้าค่ะนะ
เดื
แล้วใครที่คิดว่าจะสมัครเป็นช่างแต่งหน้า
เจ้าบ่มา
แม่นกน้อยนะคะ
ได้ยินแต่เสียงตาม
ดูนะคะถ้าฝีมือไม่ถึงไม่มีทางได้จับหน้า
ได้เห็นหน้า กาบบ้านเฮาสลาพ่อแม่ของข้าอ่องลอง
สวยมาก สวยมากสวยมาก
ล มพันตองใบ
ก้อยกะไรบุญนะคนไทยที่ไหนอยู่พ่อ ที่นั่ง
หลัง จนน้ำตาย้อยยาวน้อง
ยังคะ
คือภาพผู้ไทย
เป็นราคาเป็นราคาเอาบอกไปกดติดตาม
ที่ไปหาเงินทอง
ค่ะ
ในวันที่น้ำขาดน้อง
ค่ะกดติดตามค่ะกดติดตามบ้านนกน้อย Official ค่ะ
ของหาปลาหน้าแห่งกินกิน
ช่องน้องเมดเมษาค่ะสร้างแต่งหน้าคุณแม่นกน้อยค่ะ
หากินกะบ่พอหมอมปากกะจังแม่นทุกข์เป็นยากหลดมีแต่หนี้แต่สิน
มื้อนี้ชิวๆแต่งหน้า น้องเมดเมษาแต่งค่ะ สวยมากค่ะเตรียมตกงานได้เลยนะคะช่างแต่งหน้าคนเก่า
ลูกหลานกลับบ้านคืนนา
มา
คือสิสูวะไปหาเหล่ามาริน
แรงมาก
เมาเหลวฟอนเย้ยฟ้าท่าดินย้อนใส่เสียงพินจังหวะทุกแห่งมวลแห่งทุกแห่งมวลแห่งทุกแห่งมวลแห่งทุกแห่งมวลเอามวลมวลมวล บุญเดือนห้าละเมษาสงกรานต์ กาบตาวบ้านมาหาหัวให้สุวรรณ